สวัสดีครับพบกับผมเติมไขมัน Channel เดี๋ยววันนี้เอาใจสายกับแกล้มนะครับผม จริงๆก็ทานได้หมดนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูซี่โครงหมูย่างคลุกฝุ่นนะครับ ได้ซี่โครงมาสองกิโลครึ่งครับผม เนื้อเยอะใช้ได้ วันนี้ผมเลือกติดมันนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะดึงตัวพังผืดออกก่อนนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับผม ดึงออกให้หมดเลยครับ อันนี้เหนียวใช้ได้นะครับ ดึงออกเลย วันนี้จะหมักสูตรให้เนื้อฉ่ำๆหน่อยนะครับ วันนี้ก่อนหมักก็ใช้ส้อมนะครับ จิ้มให้ทั่วเลยนะครับ จิ้มตามเนื้อนะครับผม อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ จิ้มให้หมดเลย จริงๆวันนี้บรรยากาศมันได้ครับผม ก็เลยเลือกเมนูนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องหมักกันต่อเลยนะครับผม อย่างแรกพริกไทยเม็ดขาวครับ อันนี้ผมใส่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กรัมนะครับผม โขลกให้ละเอียดนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม รากผักชีอันนี้ใส่ สี่ถึงห้า ชิ้นก็ได้นะครับ กระเทียม ใส่ประมาณสัก สี่สิบ กรัมนะครับผม อันนี้ละเอียดประมาณนึงก็ถือว่าได้แล้วครับ ถ้าใครชอบเครื่องเยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ หรือว่าชอบน้อยกว่านี้ก็สามารถลดปริมาณได้ครับผม ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีแล้วครับผม ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว สามทัพพี วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมขออนุญาตใช้ทัพพีตวงนะครับผมแล้วก็ซอสหอยนางรมครับผม สามทัพพีเหมือนกันครับ วันนี้จะหมักสูตรแบบฉ่ำๆหน่อยนะครับผม คลุกฝุ่นจริงอยู่ครับ แต่ขอแบบฉ่ำๆครับ น้ำตาลทรายแดง อันนี้หนึ่งทัพพีพูนนะครับ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงครับ โอเค แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ สักครึ่งทัพพีก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหมู ประมาณสักหนึ่งส่วนห้าทัพพีแล้วก็ผงนัวครับผม อันนี้ก็ใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งส่วนห้าทัพพีนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ เกลือ สูตรนี้ผมจะหมักไม่นานมากนะครับ พอดีต้องการทานแบบเร่งด่วน จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับผม วันนี้ก็จะใช้ปริมาณน้ำหมักเยอะหน่อยนะครับผม เพราะว่าเวลาย่างพวกซี่โครงเขาจะไม่ได้แห้งนะครับ จะมีความฉ่ำในตัวนะครับ เทลงไปเลยครับผมสำหรับการหมักซี่โครงสูตรนี้ผมจะไม่ได้ต้มนะครับ เน้นปริมาณน้ำหมักที่เยอะหน่อยนะครับผม เพื่อซี่โครงของเราจะได้มีความนุ่มฉ่ำนะครับผม จริงๆแล้วก็ใครจะต้มก็ได้นะครับ ต้มนี้ก็นุ่มมากขึ้นนะครับ ทำให้เนื้อเรานุ่มมากขึ้น กระดูกร่อนครับผม แต่บางท่านก็ไม่ชอบต้มนะครับ บางคนก็ชอบทานแบบหนึบๆนะครับ สายกับแกล้มนะครับ ผมว่าโอเคมากครับ สูตรนี้ อันนี้เทเครื่องหมักลงไปให้หมดเลยนะครับผม เยิ้มๆครับ ฉ่ำๆเลยครับผม ทาให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ รสชาติเขาจะได้ทั่วถึงกันนะครับผม อันนี้ก็ทาครบทั้งสองฝั่งแล้วครับ ผมจะทำการหมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนพริกข้าวคั่วนี่ผมยังไม่ใส่นะครับผม หลังจากหมักก่อนนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนย่างค่อยใส่นะครับผม หมักไว้ข้างนอกเลยนะครับ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับ แค่ครึ่งชั่วโมงเอง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผม เร็วเหมือนกันนะครับ จริงๆสูตรนี้ใครจะหมักนานก็ได้นะครับผม ลดปริมาณเกลือลงนิดนึง จะหมัก สามสี่ ชั่วโมงหรือว่าข้ามคืนก็ได้ครับผม เพื่อให้เนื้อซี่โครงของเรานุ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก่อนนำไปย่างก็ใช้น้ำหมักนะครับ ทาชโลมอีกนิดนึงนะครับ เวลาย่างจะได้ไม่แห้งนะครับผม นี่ครับผมคลุกฝุ่นนิดนึง พริกป่นครับ อันนี้พริกป่นนะครับ สัก หนึ่งถึงสอง ช้อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับ จริงๆปริมาณสักหนึ่งช้อนนะครับ ต่อฝั่งนะครับ ก็ไม่เผ็ดมากนะครับผม ข้าวคั่วครับผม สักประมาณหนึ่งช้อนก็ได้ครับ ตบๆนิดนึงครับผม อีกฝั่งก็เหมือนกันครับผม อันนี้ไม่เผ็ดมากนะครับ ปริมาณนี้ อย่างที่ว่าครับ ทำทานกันหลายคนก็ปริมาณนี้ก็พอดีครับ เผื่อบางท่านทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ จริงๆก็สามารถทานกับข้าวก็ได้นะครับ สูตรนี้ อร่อยลงตัวเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการย่างกันต่อเลยนะครับผม เสียงดังนิดนึงครับผม รถเยอะครับผม อันนี้ก็ใช้ไฟกลางๆนะครับ ถึงอ่อนนะครับ ย่างไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ถ้าผิวเริ่มแห้งนิดนึงก็กลับด้านครับผม เราสามารถใช้น้ำหมักที่เหลือนะครับ ทาชโลมไปเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้ซี่โครงของเราแห้งกระด้างนะครับ ด้านนอกของเขานะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับผม หอมมากครับ ย่างมาถึงตอนนี้นะครับ หอมเครื่องนะครับ เครื่องหมักนะครับ หอมมาก พอเริ่มแห้งก็กลับด้านอีกรอบครับ ผมจะใช้น้ำมันพืชนะครับ ทาผิวนอกนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ซี่โครงของเราแห้งกระด้างนะครับผม เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำของซี่โครงของเรานะครับผม ซี่โครงชิ้นนี้ก็สามารถทาน หกเจ็ด คนได้เลยนะครับผม ชิ้นใหญ่นะครับ เป็นกับข้าวชั้นดีกับแกล้มชั้นเลิศนะครับผม เมนูนี้ อันนี้ก็บั้งนิดนึงก็ได้นะครับ ส่วนหนาๆนะครับ อีกฝั่งก็บั้งนะครับ นิดนึง จริงๆผมไม่ทานแห้งมากนะครับผม ผมจะย่างอีกนิดนึง แล้วก็เอาเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับผม หอมสีเหลืองสวยน่าทานมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำแจ่วสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ สูตรนี้ก็แจกไปแล้วนะครับ น้ำมะขามหกช้อนครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา อันนี้หกช้อนเหมือนกันครับ สูตรแจ่วนี้สามารถดูในคอหมูย่างได้นะครับ ผมทำไว้นะครับ ตาลปี๊บครึ่งช้อน ทรายแดงครึ่งช้อน ผงนัวนิดหน่อย แล้วก็คนให้ละลายนิดนึง พริกป่นประมาณสองช้อนครึ่ง แล้วก็ข้าวคั่วประมาณสักสามส่วนสี่ช้อน มะนาวลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมรวมครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปทานกันครับผม ช่ำๆครับ มาดูกันนะครับผม อันนี้ผมจะย่างช่ำๆนะครับ ไม่ย่างแห้งมากนะครับผม สำหรับใครที่ชอบทานแห้งนะครับ ก็ย่างเพิ่มได้นะครับผม ผมจะทานประมาณนี้นะครับ นอกจากหอมแล้วนะครับ สีสันยังน่าทานมากนะครับผม จริงๆสูตรนี้อยากให้ทุกคนลองทำบ้างนะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อร่อยมากครับ จริงๆไม่ต้องทานกับน้ำจิ้มก็ได้นะครับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ อร่อยลงตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าใครต้องการความแซ่บมากขึ้นนะครับ ก็นี่ครับแจ่วนะครับผม เพิ่มความแซ่บ โอเคครับ มาทานด้วยกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม